จัดเต็มส่งอยู่ 7,000 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ก็รีบจับรีบจองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านใน ไม่ว่าจะเป็นเพดานหุ้มหนัง ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นเบาะ ไม่ว่าจะเป็นปูพื้น สมบูรณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดานะจ๊ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบ 17 นาฬิกานะคะ วันนี้พี่ขวัญเอาแบบว่ารถตู้หลังคาเตี้ยนะคะ ราคา 300,000 นิดๆ มาให้ลูกค้าเลย พร้อมแอร์หลัง พร้อมเบาะทุกอย่างมีครบเจาะกระจกกับ Toyota Hiace หลังคาเตี้ยนะคะ เครื่อง 2,500 ปี 08 นะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 369,000 บาทค่ะ สวยๆ จัดๆ อย่างนี้ จัดเต็มฟรีดาวน์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูโดยรวมนะคะ กระจังหน้าเอ่ยไฟเอ่ยไม่มีตำหนินะคะ ไม่มี คราบไม่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบเหลืองนะคะ บอกเลยสวยจริงๆ แล้วท่านใดที่ได้ไปก็บอกเลยว่าหล่อตามไปอีกนะคะ กับล้อแม็กสุดหล่อนะคะ เดี๋ยวล้อแม็กพี่ขวัญปัดสวยๆเงาๆให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะลูกค้า ด้านในนะคะ เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อย ติดตั้งตู้แอร์เรียบร้อย ตู้แอร์2ชั้นเลยนะ แล้วก็คอนโซลชุดเตี้ย1ชุด นะคะ เบาะพร้อมนะคะ เบาะพร้อมมากนะคะ ลูกค้า ปูพื้นเรียบร้อย ปูหนังเรียบร้อย เพดานเรียบร้อย ถือว่าสวยสมบูรณ์ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ สามารถใช้งานได้เลยจริงๆ จัดเต็มส่งอยู่ 7,000 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ก็รีบจับรีบจองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านใน ไม่ว่าจะเป็นเพดานหุ้มหนัง ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นเบาะ ไม่ว่าจะเป็นปูพื้น สมบูรณ์ ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่าจะเป็นไฟตัวเดียวกันนะ มาได้เลย ตัวนี้ยังใช้ไฟตัวนี้อยู่นะคะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดให้เลยฮอนฮุกออ่าง 1964 ค่ะลูกค้า เลขสวยมาดูด้านหลังค่ะ เบ้าโช้คนะคะ เบ้าโช้คเอ่ย พี่ขวัญถือว่ารถ ปี 08 แล้วสภาพกิ๊กๆอย่างเงี้ย อยากได้รีบจับรีบจอง พี่ขวัญครับต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าคันนี้ต้องมีรายได้ 12,000 ขึ้นไปค่ะ รายได้ 12,000 ขึ้นไปค่ะ คุณซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ 12,000 บาท คุณได้รถตู้ไปใช้งาน 12,000 บาท คุณได้รถครอบครัวไปใช้ทั้งครอบครัว 12,000 บาท คุณได้ทำซื้อรถมีแอร์หลังมีที่นั่งมีทุกอย่างครบไปทำรถ เขาเรียกว่ารถอะไรนะที่เขาฮิตนิยมกันรถร่วมนะ อ๋อนะคะเขาชอบซื้อไปทำกันนะคะ รีบเลยนะคะ 369,000 บาทลูกค้ามีรายได้เพียง 16,000 12,000 พูดผิดค่ะ 12,000 บาทเพราะคันนี้ส่ง 6,000 ถึง 7,000 ต้องมีรายได้ 12,000 ขึ้นไปนะคะต้องมีรายได้ 12,000 ขึ้นไปเงินเดือน 12,000 บวก OT เงินเดือน 11,000 บวกภรรยาบวกลูกบวกเมียได้หมดเอามาร่วมกันได้หมดนะคะคันนี้ไม่จำเป็นต้อง ซื้อคนเดียวก็ได้บางทีเงินเดือนเราอัดคือ อย่างกลุ่มเงินเดือนบางคนเขาแค่ 9,000 ก็มีนะคะ 11,000 ก็มี 12,000 ก็มีคุณซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ คันนี้ออกป้ายแดงล้านนะคะ คันนี้ออกป้ายแดงหลักล้านนะคะ ประตูเห็นมาดูเลยซูมเลยเลยค่ะเพราะว่าเราสวยทั้งคันไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สวยทั้งคันจริงๆค่ะ สวยทั้งคันจริงๆค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ 369,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ส่งอยู่ 6,000 ถึง 7,000 บาท 6,000 ถึง 7,000 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไปครอบครองสวยๆรถตู้1คันนะไม่ใช่รถเก๋ง เล็กๆนะคะนี่คือรถตู้1คันนะคะลูกค้า ได้รถไปใช้ในครอบครัวได้รถไปวิ่งงานได้รถ บางคนคือต้องการมากอะค่ะบางคนคือต้องการมากเพราะว่ามันใช้งานได้อเนกประสงค์ใช้งานได้อเนกประสงค์หมายถึงอะไรคะเนี่ยค่ะความยาวของการบางคนเอาไปขนมอเตอร์ไซค์รถคงรถแข่งเยอะมากนะคะลูกค้าพี่ขวัญนี่เอาไปใส่รถแข่งก็เยอะมากนะคะพอใส่รถแข่งเสร็จวันหลัง อยากพาครอบครัวไปเที่ยวคุณก็ทำ ใส่เบาะ วันหลังอยากเอาขนของแคมปิ้งคุณใส่แหลกหลังคาเพิ่มอีกก็ได้ได้หมดเลยนี่ค่ะ คันนี้นะคะสวยๆเชิญชมได้เลยนะคะลูกค้าขาถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ 369,000 บาทนะคะท่านใดที่อยากได้รถไปครอบครองท่านใดที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะกับส่งอยู่ 6,000 ถึง 7,000 บาทไม่มีผิดหวังนะคะกับคันนี้นะคะเงินเดือน 12,000 ขึ้นไปไม่ยากใช่ไหม หนักเกินไปไหมไม่หนักนะคะพี่ขวัญทำให้ทุกคนนะคะเอาไปวิ่งนักเรียนได้นะคะ วิ่งนักเรียนได้นะคะคันนี้ไม่ผิดหวังนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมวิ่งนักเรียนก็กระทัดรัดนะคะเด็กๆวิ่งนั่งได้เยอะดีกว่าเด็กๆนั่งหัวจรวดนะหัวจรวดแอร์ไม่เย็นช่วงล่างไม่ดีแต่อันเนี้ยคุณเอาไปใช้งานได้เลยนะคะกับ 369,000 บาทส่ง 6,000 ถึง 7,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้คนค้ำท่านใดที่อยากได้ติดต่อพี่ขวัญ 0863159977 และท่านใดที่ติดตามพี่ขวัญอยู่ไปดูใน Facebook ส่วนตัวพี่ขวัญเดี๋ยวพี่ขวัญจะแชร์ไปไว้ให้ใครอยากถามอะไรเข้าไปทักใน message ส่วนตัวพี่ขวัญได้เลยนะคะเพราะพี่ขวัญมี ลูกค้ากลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะ 0863159977 เงินเดือน 12,000 เอาคันนี้ไปครอบครองได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ